วันนี้ก็เป็นวันที่สองของเดือนเมษายนก็คุยองนะดีาวานนี้ได้พูดพ่าดทิง้งทั้าที่อ่านอ่าวันนี้ต่อดีไหมมีนะเอาันนี้ก่อนอะไรกันการปฏิบัติกรรมฐานขอทุกคนจงอย่าลืมความตายเข้าใจไหมเราลืมหรือไม่ลืมมันก็ต้องตาย ถ้าคิดความตายไว้เสมอพระพุทธเจ้าจบอกว่าเป็นคนที่มีความไม่ประมารถ,ถ้าเราไม่ประมารในชีวิตอีกต่อไสร้างความดีไว้เรื่อยๆท้าสุดถ้าตายจากความเป็นคนอย่างเลวที่สุดก็เป็นเทวดาในหนังฟ้าอย่างกลางก็ไเป็นโลกอย่างดีที่สุดก็ไปไนิพพ <c oughs> านเพราะว่าคำว่าตายกับกายจะตานนสติ ้าก็เรีวยกว่าคำว่าตายมันตน้มีความหมายว่าเราก็นึกว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราถ้าร่างกายเป็นเราจริงเป็นของเราจริงมันก็ต้องไม่ตายอันดันแบ,บแรกให้คิดว่าการที่เราเจอกรรมฐานเพราะว่าเราไม่ต้องการความเกิดไม่เกิดไม่แส่ไม่ป่วยไม่ตายต่อไปอีกอันดับแรกนะอะไรการที่สองญาติโยมที่มาใหม่ ใ,ใช้อาณาปานสติกรรมฐานคือด้ลมหายใจเข้าออกกรรมฐานกองน,นี้จึงมีความสําคัญมากสมาธิจะทรงตัวหรือไม่ทรงตัวอยู่ในอาณาปานสติกรรมฐานก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาณาปานสติกรรมฐานนี่ยิงกรรมฐานแล้วน้ำไกยสังขารคือรังรับทุกเวทนาตัวอย่างไม่ยากเมื่อปลายเดือนที่แล้ว ขาฉีดสีเข้าไปที่ปอดเขาบอกมันปวดพอเขาเริ่มฉีดทาาั้จากอนาปาโนสติหลับไปเลยมันปดวดหรือไม่ปดวปดไม่รู้ใช่ไหมถ้าเราใช้กำหนดนื่ลงลมให้ใจเขาออกคขาว,า,าว่าอนาปาเปา็าปาาปานภาษาบรลีกำหนดนื่ลงลมให้ใจเขาออกให้ใจเขา้ารู้อยู่ใจออกรู้อยู่อันนี้เป็นสมาธิเพราะคำว่าสมาธิปแปลวความตั้งใจ ตั้งใจไว้จุดใดจุดหนึ่งถ้าจิตนีอยู่ในจุดนั้นก็ถือเป็นสมาธิต่อมาก็ใช้คำภาวนาคำภาวนานี้ไม่จากัด้าญาติโยมพุทธบริษัทที่เรยเคยปฏิบัติมาก่อนให้ใช้คำภาวนาว่าพุทธเวลาให้ใจเข้านึกว่าพุทธละให้ใจออกนึกว่าโธง่ายดีง่ายดีแล้วมีอะไรสูงมาก ที่ปริการเบื้องต้นนะจะเรียนว่าคําว่าสมาธิคือการตั้งใจวันนี้ก็จะมาพูดเรื่องพระสีอันหน่อยเอาเท่น้อยเดียวนะสักสองส่วนครึ่ง ừ, ดีไหมพระสีอานท่าบอกว่าคนต้องการจะเกิดทันสมัยท่านให้ปฏิบัติในชิ้นห้าระบบสิบส้วนชิ้นห้าด้วยนะก็บทสิบด้วย เาเกนนอนคนเดียวหาพื่นไม่ได้ก็ไปหาพระที่บ้านบ้านใหม่นะบ้านที่สร้างไว้นานแล้วแตม่มันมีรกาอยู่พอจะไปอยู่เขาจริงๆเสกติดใช่ไหมก็หาพระท่าน้วคุยกับท่านท่านก็บอกว่าอยากจะพบพระชีอ่านไหมเขาอ,อยากพบท่านก็เรียกพระชีอ่านมาพรานพระซื้ออ่านอาตามโบติสวยมาก เครืองประดับแพรวาวแพรวามาหลายสีก็ถามแล้วบอกว่าทําไมจึงให้ทําสีขาวสีใสยอย่างเดียวท่านบอกว่าจะไม่จะได้ไม่เกิดกิเลสในสีบางคนก็ชอบสีนะั้นบางคนชอบสีนี้แคความจริงปฏิบัติเือรงวัลบรรลุมรรผลุท่านบอกไ่าต้องการสีใช้สีใสอย่างเดียวอันนี้ต่อมาก็ถามท่านบอกว่าทําไมจึงแนะนําคนแค่ชึ้นห้ากระหอกสิท สก๊ก็บอกว่าสิ้นห้ากว่าดีกระบวการถมารงมาได้วต่จะไปข้อมีะไรบ้างันได้ไหมหนึ่งไม่ข้าชัดสองไม่ลักชัดสามไม่พูดถึการมีทางกายนะต่อชิ้นห้นิดหนึ่งคือไม่เดินสุราเรมีอะไรทางวาจาไม่พูดตดไม่พูดคาหยาบไม่สอเสี่งนแตกแล้วกัน ไอ้ผู้วาจาเพื่อเกิดเหลวไหลถ้าบอกสองตอนในทั้งทางกายก็ดีวาจาก็าดีเป็นพื้นฐานพองสวัรค์กับสมาโลกเขาจะไม่ไแกเวื่อสะท้นได้สองอย่างก็ไม่เกิดพระสวรรค์เกิดใน่สัมาโลกท่านนี้เพราะอะไรเพราะว่าถ้าเราตั้งใจเพื่อจะละจริงจริงละการไม่ฆ่าสัตว์ละการละการไม่ลักทรัพย์ละการไม่พฤติกรรม ละความไม่ดึงดูานไะไรละเลยนะแล้วก็ตั้งใจไม่พูดปดไม่พูดคำหยาบไม่พูดเสาะเสยดไม่พูดเพ้อเจ้อเ่ไหลไอ้ตัวตั้งใจไว้เนี่ยจะไม่ละเมิดมันเป็นสมาธิถ้าสมาธิยังอ่อนเราก็จะเกิดบนสวรรค์ <c oughs> ถ้าสมาธิเข้มข้นเราก็เกิดบนสัมาโลกนี่มาทางจิตใจสามข้อ ก้อที่หนึ่งนักชาไม่คิดอยากได้ทรัพย์สมบัติของคนอื่นโดยไม่ชอบธรรมตัวนี้มันตัวตัดโลภความโลภโดยตรงยับยั่งความโลภตัดรากเหง้าของกิเลสสองไม่ผูกโกรธดไม่เยาบาท <c oughs> ไม่จองล้างไม่จองสายใ,ใครโกรธแล้วก็โกรธไปความโกรธยังมีอยู่แต่ไม่จองร้างจองสายใ,ใครแล้วก็แล้วกัก่ไป ข้อที่สามสมาธิิมีความเห็นชอบคือเห็นอริยสัจสี่มวปุท้ายนะยากไหมก็เป็นว่าถระท่าวละไม่ซิกความถึงความโลภไม่ตั้งใจกโกรธและไม่ตั้งใจฝ่าฝืนคําสอนพระพุทธเจ้าอย่างอ่อนก่อนอย่างนี้ก็เป็นพื้นฐานยพระหัน ก็แปลว่ากำหนดสิบยี่เป็นพื้นฐานเขาไม่ผ่านนั่พงท้าเนี่ยต้องการแค่สองอย่างอย่าลืนะอันดับแรกใหม่ๆขอประการขค่อยยักยั้งมันจะเลิกทีเดียวไม่ได้แน่นอนอยู่ๆเราก็จะไม่ค่ายตัดบ้างไม่รักัดบ้างไม่สึทในกลามบ้างไม่ดึงดรามีอะไรบ้างแต่ทุกคนต้องมีศิลอยู่แล้ว แล้วจะมีครบไม่ครบไม่ทราบนะสินต้องมีห้าข้อในไม่ขาดหมดแ้นตเจ้าแก่คนทุกคนมันมีอยู่แล้วไม่ข้อหนึ่งก็มองสองข้อมองสามข้อมองที่เขาเหลืออยู่นะไอ้ที่จะไม่เหลือคือโกหกที่ข้อนี้หลุดง่ายหน่อยนะถ้ามันใช้กาวติดมันก็มีบกสร้องบางข้อที่เป้นฐานจริงๆที่เราจะรักษาสิ่งได้ เมื่อราสายมระบวนิตได้ก็มีคุณสมบัติสองอย่างพวบคู่กันคือหนึ่งมไม่ตายความรักสองก็น,นางความสงสารเราคิดรักชาวบ้านสงสารชาวบ้านก็เหมือนกับรักตัวเองสองสารตัวเองทั้งนี้เพราะอะไรเพราะการฆ่าสัตว์จะมีจิตใจเหตุร้ายในการสร้างศัตรูในเมื่อเรามีศัตรูเราก็ไม่มีความสุข เขาก็ไม่มีความสุขเราก็ไม่มีความสุขข้อดีสองทรัพย์สินต่างๆของใครที่หามาได้ต่างเขลงเขาห็นว่าเราอหวังความสุขจากทรัพย์สินยิงเมื่อเราไปลักไบขโมยเขาเขาก็ไม่ชอบใจเราแล้วก็สมบัติทั้งหลายเรานั่นที่เราได้มาถ้าไปคุยโกงเขาบ้างลักขโมยเขาบ้างมันก็ไม่คุ้มความแก่มันกันแก่ไม่ได้กันความป่วยไข้ไม่สบายไม่ได้ การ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 ทักทากใจของรักของชอบใจไม่ได้กันความตายไม่ได้จ้าม,มาทําไมชิ้ก็ดีสามเจ้าชู้มากเกินไปเอาแค่พอดีพอดีนะยังมีคู่ครองเพียงแค่ห้าคนพอดีพอดีเอถึีเจ็ดคนก็ห้ามเสียมักผู้แทนมึงแขกนะเลยเจ็ดคนชิ้ก็ดีสามระระงับได้ คนในปกครองของเราก็มีความสุขเราก็มีความสุขท่านี้พ็อเลยเพราะว่าลยกหลานที่เกิดมาใหม่จะไม่เป็นคนดื้อด้านว่าน,นอนสอนง,ง่ายถ้าลวถึงข้อดีดีได้ถ้าเกิดใหม่จะมีวาจาเป็นทิศถ้าละถึงข้อดีห้าได้เกิดใหม่จะเป็นคนมีความสุขสุขทั้งกายสุขทั้งใจจะไม่เป็นโรคปวดศีรษะไม่เป็นโรคเรือนประสาทแล้วก็ไม่เป็นโรคบ้า เมื่อเราตั้งใจควบคุมกำลังใจของเราแบบนี้ว่าเราจะมีเมตตาหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ไม่รักสัตว์ไม่พูดพฤติการไม่เดือดร้อนจะมีอะไรเราจะพูดแต่วาจาจริงพูดแต่วาจาไพเราะไม่กล่าววาจาหยาบ <c oughs> แล้วก็ไม่กล่าววาจาสอ่อเสียเขาแตกเล่ากันไม่กล่าววาจาเพ้อเจือเดือดไหลการควบคุมกำลังใจอยู่ได้เพราะอาศัยสมาธิ ถ้าขาดสมาธิการคมใจก็คงไม่อยู่เจ่ว่าใหม่ๆก็เผอบ้านของธรรมดาเม <c oughs> ื่อเ,เราก็ค่อยยับยั้งมันไม่ไมช้าก็ชินแต่ต้องใช้เวลานิดหน่อยนะนเมื่อรมชินเกิดขึ้นคำว่าชินจะหมายความละจนชินไม่ต้องระวังที่เกีการข่าสัตว์เป็นต้นไม่มีแน่นอน ถ้าจินแบบนี้ท่านเรียกว่าฌานฌานก็คือความชินนเมื่อก,กิตเป็นฌานอย่างนี้ตายจากความเป็นคนก็ไปเป็นคมถมา้าต่อมาตึงรวับเวมนกรรมข้อที่สามโนรกรรมสามอย่างทางจิตใจเกินหนึ่งไม่คิดอยากได้ทรัพย์สินใหม่เขาบอกคนอื่นโดยไม่ชอบทำนั่นกหมายความว่าถ้าศีลห้ามสุดเพียงมือนะ สิ่งนั้นถ้าไม่รักสิ่งไม่ขาดถ้ารักของเขาสิ่งขาดตอนนี้แต่ว่าใจมันอาจาจะจะรักก็ได้ใช่ไหมใจนี้ชอบใจ,ว,จบว่าจจขอเผัวหรือเอาผัหน่อยดีไหมถ้าจะหยิบของเขามาก็เกรงว่าสิ่งจะขาดเลยไม่หยิบยังไม่จะห้ามใจต่อมากรรมวิจิตนี้ห้ามใจเลยเอาใจเข้าไปยับยั้งหมก็ความ่ขึ้นที่ว่าทรัพย์สมบัติถ้าไม่ใช่ของเราเราไม่ต้องการมัน ถ้ามีเรื่องว่าของเขาขายถ้าของเรียกขายเรยาอยากจะได้หาตัางค์ไปซื้ออันนี้ไม่ห้ามข้อนี้นะไม่ไม่ถึงข้อนี้อาจจะพยงว่าอยากจะรักเขาอยากจะขะโมยเขานี่ไม่มีในจิตใจของเราเขาคอ,อ,อยยั่งตัวใมื่อมาโมโนกรรมข้อที่สองความโกรธยังมีอยู่จะยัดยั่งความโกรธไว้ไม่จองล่างไม่จองผลานข้อที่สักข้อที่สามสามสมาทิฐิ มีความเห็นถูกหมายราะเชื่อพระพุทธเจ้าทุกอย่างที่มันสอนมาทั้งหมดที่อย่างอ่อนถ้าหาว่าทําได้อย่างอ่อนแบบนี้อย่างน้อยก็เป็นประสดาบันต้องเป็นประสดาบันขั้นโกลังโกละไม่ใช่สตักขตุงขั้นที่สองนะขั้นกลางประสดาบันมีสามขั้นหนึ่งเอกราชีสองโกลังโกละสามสาตักขตุง ถ้าจักระตุ้งในคารักษาถึงห้าบริสุทธิ์ถ้ารักษากําบนดสิบบริสุทธิ์บ่างในบริสุทธิ์บ่างเพิ่มมานิดหน่อยในสุดก็บริสุทธิ์แต่ว่าต้องระวังอย่างนี้เป็นสตาการตุ้งถ้าเป็นเอกราชีจะหมายความว่ารักษากระบาดสิบครบถ้วนโดยไม่ต้องระวังไม่ต้องระวังมันก็ไม่ระมิดอย่างนี้เป็นโสดาบันขันเอกราชีมีบารมีสูงถ้าเกิดอีกเป็นคนอีชาติเดียวกับปนิพพาน ถ้าเรมาขอ้อติดสามทางจิตใจจิตใจนั่เป็นเค้ืนไถ่เพราะพระอาหารหนะันนะกิเลสก็มีแค่สามตัวรากเง้าจริงๆหนึ่งโลภความโลภสองโทปะตาความโกรธสามโมหะความหลงอันนี้เป็นรากเง้าของกิเลสถ้าเราถอนรากถอนเง้าได้กิเลสก็หมดไป แค่การจะถอนลาถอนเงาจริงจริงจังครั้งเดียวครั้งสองครั้งมันก็ไม่ไหวต้องค่อยๆทำค่อยๆคิดค่อยๆใช้สมาธิคือสติสัมปชัญญะถ้าไปนั่งระวังว่าทรัพย์สมบัติของใครใครท่าก็รักซึ่งนักตระบัตนี้คือต้นไปคือชื่อกัอยาได้ทรัพย์สมบัติใครไม่มีในจิตใจของเราความโกรดอาจจะยังมีอยู่แต่ไม่จองดางจองแผลายใคร อันนี้อาคารเสีมแข็งนะคดีสุดท้ายสัมมาทิฏฐิเห็นอนริยสัจสุนอริยสัจก็อะไรบ้างหนึ่งอริยสัจมีสี่อย่างหนึ่งทุกสองเหตุให้เกิดทุกข์สามความดับทุกข์สี่การปฏิบัติเพื่อความดับทุกข์แค่เราเห็นจริงๆแค่ข้อเดียวคือทุกข์เท่านี้พอแล้วถ้าทุกคนเห็นทุกข์ทุกคนก็ไม่อยากจะเกิดเป็นมนุษย์ต่อไป พราะโลกมนุษย์เป็นไปความทุกข์มีอะไรเป็นทุกข์ความเกิดเป็นทุกข์ความแก่เป็นทุกข์ความป่วยไข้ไม่สบายเป็นทุกข์ความหิวความกระหายเป็นทุกข์การทัดทายจ้ของรักของชอบใจเป็นทุกข์ความตายจะเข้ามาถึงก็เป็นทุกข์ถ้าเรายังขืนเกิดเป็นมนุษย์ต่อไปให้ความทุกข์ทั้งหลายเหล่านี้มันจะมีต่อเราทุกชาติ เราไม่สามารถจะดีเรี่ยงมันได้ฉะนั้นเมื่อเห็นทุกเนื้อเยสัตว์ก็หาทางตัดทุกคือหวังปิพพานการหวังปัพพานทำยังไงก็ทำอย่างว่านยนบะูบูบพ้นฐานของพระสัีอานท่านแล้วปฏิบัติตามท่านเพื่อสัสนาของท่านแล้ปฏิบัติตามท่านเพื่อบรรลุมรคลในชาตินี้ด้วยมันเหมือนกันชาติชาตินี้เรามีความเข้มแข็งในระบบศิษย แล้วก็ไปอารา่าในิาตินี้ถ้าขาความเข้มแข็งยังไม่พอเ้าก็เกิดเป็นเทวดาบ้างนางฟ้าบ้างเป็นพรหมบ้างคอยพระสีอานเ่อยนโลกพระสีอานตรัสตามธรรมดาพุทธเจ้าเทศเทวดานางฟ้ากับพรมมิบฟังมากกว่าคนเขามาฟังกันนะถ้าการบรรลุมากผลนก็บรรลุมากกว่าคนเพราะเทวดานางฟ้ารู้พงกดีไม่มีงาน ไม่ห่วงการห่วงข้าวเย็นทำยห่วงข้าวเย็นก็ไม่ห่วงห่วงข้าวเช้าก็ไม่ห่วงใช่ไหมไม่ห่วงข้าวส้วมเทวดาไม่มีส้วมใครตายไปเทวดาเป็นนางฟ้าแล้วี้เทดีนะที้ให้หมดท้องเดี๋ยวจะไปยั่งปวดอีกไม่หาส้วมไม่ได้ก็แปลว่าเทวดานางฟ้าทุกคนท่้งมันมีสังวนเวลาฟังเทศกับฟังเทศพุธเจ้าเทศเรื่องอะไรท่้นก็ทราบ พระเจ้าเทศจะนรกเขาเป็นตาทิศเขาไม่ร่างกายไปงทีเขาก็เห็นน,นรกพระเจ้าเทเสด้คนเป็นทุกข์มีอายุน้อยเขาก็มองเห็นเห็นตามนั้นพระเจา้าเทย่างพรเทวดาขเขาก็ทราบต่อม,มาก็อีกข้อเดียวของพระเจ้าเจเทอนิพพานเขาก็ใช้ปัญญาพิจารณาเขาจะสามารถอึกชาตได้ขเขาจะถอยหลงังใช่ของเขาไปเอง ว่าก่อนจะมาเกิดเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าเป็นพรหมเขามาจากไหนเขาว่าทราบแบบมาจากคนบ้างมาจากสัตว์บ้างสัตว์วก็เป็นเทวดาเป็นนางฟ้าได้นะแันนึนกว่าเป็นไม่ได้นะยังโคสกทุกบุตรตายจากคนเกิดเป็นสุนัขตายจากสุนัขเกดิดเป็นทเทวดาเห็นไหมนะแต่ถึงจะนึกว่าสัตว์จะฉันเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าไม่ได้ไม่ใช่อย่างนั้นเป็นได้ นเมื่อตัดมาพระที่อ่านนั้นเกิดตังนจัดถ้าเราเป็นเดืดดาไเป็นนางฟ้าจะดีเลยไม่เกิดเป็นคนเพราะไม่มีกังวลโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งถามท่านแล้วท่านบอกว่าตามธรรมดาคน,น,นมีสีเหลามีอุคติตนอยู่มีบาร,รมีเต็มและมีปัญญามากแนะนำเปียงแค่หัวข้อก็มีความเข้าใจเป็รู้มากคน <c oughs> สามารถไปถ็พระอรหันต์ได้โกเทยเอยอ่อ อย่างที่พระเจ้าเสด็จทรรักะลิบอกว่ากะลิผู้คนใดเห็นธรรมผู้คนนั้นเชื่อสถาคตเพียงแค่นี้ทำรู้อารามเลย <c oughs> สองวิปติตรังอยู่มีบารมีเต็มแต่ว่าปัญญาอ่อนไปหน่อยแค่แค่ข้ขอย่อยๆไม่เข้าใจต้องอธิบายฟังเพื่อน้อยอย่างพยศพยศตั้งแค่ครั้งแรกนโนบุปผูพิษฐณาห้าข้อ ฟังจบเป็นระโสดาบันต่อมาตอนสายพ่อไปตามพระเจ้าเทศน์ซ้ำอีกครั้งหนึ่งฟังครั้งที่สองเป็นพระราันต์อย่างนี้ที่ว่าพี่พิธิกันอยู่นะต่อไปก็เมยะตุกเมยะนี่หมายความว่าต้องสอนกันมากหน่อยถ้าสอนน้อยจะไม่เข้าใจที่ก็มาเปรียบเทียบตอนที่พระคิพาท,ที่อ่านนั้งใจแล้วบอกว่า ผู้รักษาก็หมดสิบด้วยครบถ้วนทั้งวันปกติและวันพระพวกนี้เป็นอุกติกังอยู่หมายความถ้าพบท่านท่านเทศสั้นๆเมื่อกี้จะคุยกันนะเทศสั้นๆียงแค่ข,ข้อเจริญรุ่มขน,นทันทีต่อไปพวกรักษาวันปกติก็รักษาได้ดีวันพระก็รักษาได้ดีแต่บางทีก็บกพร่องบ้าง,งเป็นนิดๆหน่อยๆต่องระระวังอยู่ยังต้องระวัง อย่างนี้เป็นพวกอันดับที่สองหมายความที่จะเพียงหัวข้อยังไม่เข้าใจชัดเสศทำครั้งที่สองจะเข้าใจชัดบรรูปอรรัตน์ต่อมาก็โวกี่รักษากระหมดสิบวันปกติไม่ค่อยจะสมบูรณ์แบบใช่ไหมเผยเองบ้างตั้งใจเผอบ้างทั้งนี้ตัวแกนะแต่ว่าวันพระรักษาได้ปกติเฉพาะวันพระ ขบถสิบกระสินห้าเนี่แน่นอนไม่ขาดไม่บกพร่องต่วันปกติบกพร่องบ้างท่านบอกว่าพวกนี้พวกนัยยะตั้งสอนกันหลายครั้งจิตจะได้ไมรุมขผนก็เป็นเพว่าบรรดาญาโยมพุทธศาสนิกนชนที่เราปฏิบัติจันน้โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับบดสิบกตต็จงอย่าคิดว่าจะไปพิพานในศาสนาศาสนาพราะที่อ่านตั้งใจว่าเราจะต้องมิพานในชาตินี้ แต่ถ้าบาังเอิญจริงๆมันไปไม่ไหวมอทชาติใจชาตินี้ก็ไปพบพระศีอ่านแน่ให้ตั้งใจให้แน่แน่เลอสองอย่างคือหนึง่งต้องการใิ้ผ่านชาตินี้ถ้าว่าชาตินี้นพ่านไม่ได้ขอทำโดยไปารนาพระศีอ่านก็เป็นว่าจบดีไหมก็ยังไงดีก็เป็นว่าสอนแค่นี้ก็พอเลยนะนะ ที่ถามท่านบอกคนสมัยของท่านอายุมากไหมท่านบอกว่ามากถามว่ากี่หมื่นปีท่านไม่ตอบแต่ท่านบอกว่าคนในสมัยของท่านมีบอกคนสวยทุกคนคนรวยทุกคนคนมีความสุขทุกคนเจอก,กันสรละวิวายกันไม่มีท่านบอกว่าที่เป็นอย่างนี้ไม่ใช่ทุกคน,น,กคนมันหมายความคนในขอบเขตของท่านแต่ลเอง ไอ้คนนอกเขตจะมีอยู่ใช่ไหมอย่างพวกประธรรมะเนี่ยอย่างพวกประธรรมะเขาไม่เข้าเขตพุทธศาสนาเขาจะมีการลบลาข้าวันกันโดยเฉพาะคนในเึกของท่านเท่านั้นที่ท่านที่เป็นสาวกของท่านก็เป็นว่าท่านเคยถามท่านบอกว่าท่านจะอายุเท่าไรท่านไม่ตอบท่านตอบแตเพียงว่าผมเป็นหลงเต็มที่ผวงว่าเป็นรุเป็นพระเจ้าแต้เต็มที่ของท่านมันกี่ปีมาด่นะ ก็ไปโดนสมัยอายุ8 0 0 0นปีหือยุ่งเลยเป็นเด็กได้20,000ปีใช่ไหเป็นหนุ่มเป็นสาวได้20,000ปีเป็นคนวัยกลางคนได้20,000ปีเป็นคนแก่20,000ปีต้อยุ่งฉันแก่ไม่กี่ปียังแย่เลยฉันแก่ไม่กี่ปียังแย่จะลุกไหวไหวอยู่แล้วก็เป็นว่าขบรรดาแยกโยมผู้ตัิจัดทุกคนคำว่าสมาธิเปประการตั้งใจ ที่เราต้องนั่งภาวนากันไม่เป็นการไปการฝึกการหยัดยับยับยบย้งของใจแต่จ,จริงๆแล้วจะต้องมีสมาธิจริงๆในระหว่างที่ไม่ใช่ไม่ใช่นั่งภาวนาให้ลมมันทรงตัวเราตั้งใจเพื่ออะไรตั้งใจเพื่อสายก็หมดสิทธิ์ก็ให้มีความรู้สึกว่าเราจะต้องไม่ฆ่าสัตว์ไม่รักรัพย์ไม่พฤติกรร,รรมไม่ดุรายไม่ร ไม่พูดกหไม่พูดขังยาไม่พูดต่อเสียดไม่พูดเพ้อเจือเหลี่ยไม่อยากได้ทรัพย์สมัิของใครโดยไม่ชอบทำถ้าเราต้องการซื้อเขานี่เขาไม่ห้ามนะไม่ใช่กนนีนะคือไม่อยากได้ทรัพย์ของเขาโดยที่เราจะลักขโมยเขาไม่มีเรายังมีความโกรธยดะยับยั้งความเกรธยดจจองร่างจองขายเขาเราจะมีความเห็นถูกสมาธิคือเห็นอริยสัจ ทุกข์ของความเกิดทุกข์ของความแก่ทุกข์ของการพัดพลาดากของรักของชอบใจทุกข์ของการปวดไข้ไม่สบายทุกข์ของความตายจะเข้ามาถึงถึงอย่างนี้แล้วทุกคนก็ติดก็ไม่อยากจะเกิดต่อไปสิ่งที่ต้องการจะนรนนจจกก็นได้ก็คือพระนิพพานธรรบดายาโยมก็โตจกัณหลายพูดมาพูดไปไม่ก็หมดแรงห,หมดแรงแบงไหนแค่แค่นี้นะ ตอนนี้ไตเขาต้องคนตัต้ตงใจสมาทานหรือสมาทานในกรรมฐา,าน